สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับ teacher ภรณีอีกครั้งนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการบวกเลขด้วยรูปภาพนะคะ ก่อนอื่นเลย เราไปฟังเพลงสนุกๆกันดีกว่าค่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ลูกแมวหนึ่งตัวเดินทางไป เหงาใจอยากมีเพื่อนร่วมทาง เห็นแมวอีกตัวเดินมา หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง ลูกแมวสองตัวเดินต่อไป เจอบึงใหญ่อยู่ตรงกลางนา มีเป็ดสองตัวว่ายมา สองบวกสองเป็นสี่ ลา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 ว้าวว้าวว้าว ทั้งสี่ตัวว่ายมาถึงเกาะ ดูเหมาะมันจึงนั่งคุยกัน ลิงหนึ่งตัวอยู่บนเกาะนั้น สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ทั้งห้าตัวนั่งอยู่ริมบึง มองลงไปในน้ำเห็นเงา เอ๊ะนั่นใครหน้าตาเหมือนเรา ห้าบวกห้าเป็นสิบ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ
ค่ะ เด็กๆสนุกกับเพลงแล้ว เรามาเรียนรู้ความหมายของการบวกเลขกันนะคะ การบวกคือนำจำนวนสองจำนวนมารวมกัน แล้วทำให้ผลลัพธ์หรือคำตอบเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เด็กๆมาท่อง conversation ตาม teacher นะคะ
Week one and two.
What's your name?
My name is.
What's your name?
My name is.
ค่ะเด็กๆ เรามาลับสมองไปพร้อมๆกับ teacher ภรณีนะคะ เด็กๆเตรียมกระดาษและดินสอขึ้นมาเลยค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆเห็นรูปภาพไหมคะ เด็กนับหอยทากนะคะ ว่ามีกี่ตัว แล้วเด็กๆใส่คำตอบลงไปเลยค่ะ ข้อที่สอง ผึ้ง เด็กๆดูสิคะ ผึ้งมีกี่ตัว เด็กๆนับแล้วใส่คำตอบลงไปเลยค่ะ ข้อที่สาม มังคุดนะคะ มีมังคุดทั้งหมดกี่ผล เด็กๆได้คำตอบแล้วเขียนลงในกระดาษเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง หอยทากมีทั้งหมด สี่ตัวค่ะเด็กๆ ถูกต้องไหมคะ ถ้าเด็กๆเขียนเลขสี่ เด็กๆเช็คถูกลงไปเลยค่ะ แต่ถ้าเด็กๆไม่ได้เขียนเลขสี่ เด็กๆ cross out แล้วใส่คำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ผึ้งมีทั้งหมด สองตัวค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ มังคุด มังคุดมีทั้งหมด หกลูกค่ะเด็กๆ ใครทำถูกทั้งสามข้อเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กเรามาเรียนรู้การบวกรูปภาพไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เด็กๆเห็นรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ rabbit เด็กๆนับ rabbit รวมกันนะคะ one two ใช่แล้วค่ะ คำตอบก็คือ number two ค่ะเด็กๆ ข้อที่สองนะคะ teacher มีแอปเปิลอยู่ สามผล แอปเปิลกลุ่มที่สองกี่ผลคะ ใช่แล้วค่ะ สองผล เด็กๆนำแอปเปิลทั้งสองกลุ่มนี้มารวมกัน อ่ะเด็กๆนับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แอปเปิลสามผล บวกกับแอปเปิลสองผล รวมเป็น ใช่แล้วค่ะ มีแอปเปิลทั้งหมด ห้าผลค่ะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ รูปอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ส้มนั่นเอง เด็กๆนับส้มรวมกันนะคะ กลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สอง พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนับไปพร้อมกับ teacher เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่แล้วค่ะ แอปเปิลนับรวมกันได้ทั้งหมด หก ผลนะคะเด็กๆ ข้อต่อไปอีกหนึ่งข้อ รูปอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ แครอท เด็กๆนับแครอทกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สองรวมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม คำตอบก็คือ ใช่แล้วค่ะ เลขสาม เด็กๆได้คำตอบเหมือน teacher ไหมคะ ค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้การบวกรูปภาพกันไปแล้วนะคะ การบวกคือการนำจำนวนสองจำนวนมารวมกัน ผลที่ได้เรียกว่าผลบวก ผลรวม ผลลัพธ์ หรือคำตอบนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆหยิบหนังสือคณิตศาสตร์ในเครือขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเปิดไปหน้าที่ สามสิบสอง เลยค่ะ ให้เด็กๆนับจำนวนรูปภาพรวมกัน แล้วเขียนคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ ค่ะเด็กๆ เรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันนะคะ เด็กๆลองดูสิคะ เด็กๆเห็นรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ หนู เด็กๆนับหนูพร้อมไปกับ teacher เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่แล้วค่ะ หนูมีทั้งหมด สี่ ตัวค่ะเด็กๆ ต่อไปภาพต่อไปเด็กๆดูสิคะ เป็นภาพอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นภาพหมูนะคะเด็กๆ หมูมีทั้งหมดกี่ตัวคะ เด็กๆนับไปพร้อมกับ teacher เลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่แล้วค่ะ หมูมีสี่ตัว เด็กๆนับหนูกับหมูรวมกันสิคะ มีทั้งหมดกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่แล้วค่ะ รวมกันเป็น แปด เด็กๆเติมเลขแปดลงไปในช่องว่างเลยนะคะ ค่ะ ข้อที่สอง ข้อที่สาม เด็กๆลองฝึกทำดูนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ค่ะเด็กๆ อย่าลืมทบทวนการบวกบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ